กราบสวัสดีพี่น้อง ทุกท่านนะครับมาพบกันนะครับกับช่องพระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับวันนี้ มีของดีนำเสนอหน้าพระมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ ขอราคาองค์ละ สามร้อยบาทนะครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับจัดส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับองค์ละสามร้อยบาทสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับ อ่ะ พระมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยชุดใหม่ๆเลยนะ เริ่มกันเลยดีกว่านี่เลยพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับนี่ สีเปียกทองนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับมีโค้ดนะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สองก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะลงยานะครับเนื้อปากก้านะครับข้างกระหนกนะครับปีหนึ่งแปดนะครับ นี่นะครับสวยๆเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่สอง อ่าองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามนะครับจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่า นี่สวยๆจะจัดมันๆนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สาม ไปไวหน่อยต้องขออภัยนะครับ อ่าองค์ต่อไปนะครับองค์นี้องค์ที่สี่นะครับก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับเลี่ยมโบราณนะครับนี่เก่าไม่เก่าดูนะครับเลี่ยมวินเทจโบราณโบราณเลยนะครับองค์นี้องค์ที่สี่นะครับ ไปกันต่อนะครับกับองค์ที่ห้านะครับนี่เลยหลวงพ่อเงินนะครับขี้ตาสามชายนะครับดูนะครับมีแร่เหล็กน้ำพีนะครับ ขี้เบ้าก็ยังเดิมๆเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้านะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกนะครับอ่าเป็นสมเด็จ วังหน้านะครับนี่เป็นไซเกอร์นะครับเป็นหยกสีเขียวนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่หกนะครับสมเด็จหยกวังหน้านะครับสีเขียวพิมพ์ไกเซอร์นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดนะครับนี่เลยพระกุพระกุท่ากระดานนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับใช่ปะน่าจะใช่นะ นี่ออกสนิมนิดหน่อยนะครับนี่ท่ากระดานนะครับนี่ โอ้โห โคตรอลังการงานสร้างโคตรคลาสสิกเลยบอกให้นี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเก่าปีลึกนะครับไม่รู้ว่า ออกที่ไหนนะครับหูเหรียญเชื่อมนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่แปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าก็จะเป็นพระปิดเอ้ยไม่ใช่เป็นพระหลวงปู่ศุกร์นะครับเนื้อเมกสิทธิ์นะครับหลังมีรอยจานนะครับนี่หลวงปู่ศุกร์เนื้อเมกสิทธิ์นะครับเขียวเหมือนปีกแมงทับเลยนะครับนี่เขียวๆปีกแมงทับเลยนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่เก้า อ่าองค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบเอาเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่ เนื้อโลหะผสมนะครับซูมให้ดูนะครับเพราะว่าพลาสติกมันสะท้อนนะครับนี่นะครับ นี่ก้นนะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบนะครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับ อี พี นี้นะครับ ใครซื้อครบสี่องค์จัดไปเลยนะครับโปรนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน บาทนะครับ สององค์หกร้อยนะครับ อ่ะต่อไป องค์ที่สิบเอ็ดอันนี้ก็จะเป็นปิดตา มีสององค์นะสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อตะกั่วนะครับนี่กรอบสิบเอ็ดไม่ลงยาสิบสองกรอบลงยานะครับนี่นะครับเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับนี่ได้มาคู่นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดองค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับใครจะรับคู่เชิญเลยนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่สิบสาม สิบสี่นะครับนี่เป็นไง เหรียญเปียกทองคำนะครับเหรียญเปียกทองคำแท้อันนี้จะเป็นเหรียญอัปปาก้าลงยาสองสีนะครับ อ่ะมาชมสิบสามก่อนนะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบสาม นี่เหรียญเปียกทองคำแท้ต่อไปองค์ที่สิบสี่เนื้ออัปปาก้าลงยาสองสีนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สิบสี่อ่าสิบสาม สิบสี่นะครับจัดไปครับ ต่อไปครับองค์ที่สิบห้านะครับขอเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สิบห้านะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่เนื้อตึบตับนะครับเนื้อตึบตับตึบตับนะครับนี่ อ่าองค์นี้นะครับองค์ที่สิบห้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบหกขอเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับต่อเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เป็นตลับหลังตันนะครับตลับหลังตันนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นงบน้ำอ้อยนะครับเลี่ยมโบราณเลยนะครับงบน้ำอ้อยเนื้อชินเงินนะครับนี่เป็นพระกุงบน้ำอ้อยเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบแปดก็จะเป็นพระกิ่งนะครับวังหน้านะครับนี่กิ่งวังหน้านะครับเปียกทองคำแท้เช่นกันนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สิบแปดนะครับกิ่งวังหน้านะครับนี่นะครับ โอ้สวยงามมากๆองค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่สิบเก้านะครับ ขอเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกันนะครับนี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกันนะครับ อ่าหล่อโบราณนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับหล่อโบราณหลวงพ่อกันอ่ายี่สิบก็จะเป็นเหรียญนะครับ นี่เหรียญเนื้อทองแดงลงยานะครับอ่าใครจะรับคู่นะครับสิบเก้า ยี่สิบเชิญเลยครับเชิญเข้ามาเลยนะครับ พระมาใหม่ๆสดๆซิงๆนะครับเลยเริ่มต้นที่สามร้อยก่อนนะครับค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆต่อไป องค์ที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับมีแร่เหล็กน้ำพีเช่นกันนะครับนี่สวยๆนะครับโลหะเนื้อทองผสมนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับดูซะก่อนนี่สวยงามมากๆอ่าองค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบสองนะครับอันนี้ตลับเปล่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เอาเป็นนี่ดีกว่า อุ้ยพระอุปคุตนะ นี่พระอุปคุตนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะครับอุปคุตนะครับเพื่อนบ้านเรานะครับนี่สายเขมรนะครับเพื่อนบ้านเรานะครับดูนะครับนี่โลหะผสมเช่นกันนะครับเก่าเลยนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบสามก็จะเป็นเหรียญรอห้านะครับ เนื้อเปียกทองคำแท้เช่นกันนะครับนี่นะครับ ที่เรือลึกนะครับประพาสยุโรปนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับอ่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่หน้าพระสวยงามมากๆนะครับ โอ้สวยเลยองค์นี้นะครับยี่สิบสี่นะครับวัดระฆังพิมพ์เจดีเล็กนะครับนี่นะครับ ด้านหลังมองไม่ชัดเลยอ่านี่เป็นไงเนื้อเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบห้านะครับน่าเป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะครับ พุทโธน้อยนะครับนี่มาพร้อมรูปถ่ายนะครับมาพร้อมรูปถ่ายรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้า อ่าองค์นี้ได้สององค์เลยเนี่ย two in one ฮะขายไว้ก่อนได้ก่อนต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบหกนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงเนื้อทองแดงนะครับเป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับ เดี๋ยวมันมีอ่านี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับนี่บ้านเดียวกันเลยนะครับ เป็นพิมพ์ฐานเตี้ยกับพิมพ์ฐานสูงนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับนี่อันนี้เหมือนจะมีปิดทองมาด้วยนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับสวยงามมากๆนะครับ อ่าองค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับก็จะเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อชินเงินเช่นกันนะครับเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ อ่ายี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดนะครับ ต่อไปนะครับยี่สิบเก้านะครับขอเป็นพระสังกระจายนะครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับพระสังกระจายหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับนี่ เนื้อเหมือนหลวงพ่อเงินเลยเห็นไหม สังกระจายหลวงพ่อเงินนะครับ ยี่สิบเก้าองค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งลงยานะครับเนื้อปากกาลงยานะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับ อี พี นี้องค์ละสามร้อยนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับจัดส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ โอ้เนื้อนะครับนี่ใครชอบเนื้อสไตล์ไหนนะครับอ่าเป็นตลับหลังตันนะครับองค์นี้เป็นตลับหลังตันนะครับสามสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบสองนะครับ เอาปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ รักมันๆเลยนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะครับพระเขาเลี่ยมทองมานะครับนี่เจ้าของเก่าเขาแกะทองขายหมดอ่า องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบสามนะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้านะครับ นี่นะครับเนื้อจัดๆนะครับผิวหิ่งๆนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบสามนะครับหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าโลหะผสมนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบสี่นะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับขี้ตาห้าชายนะครับ เป็นเนื้อโลหะเปียกทองคำแท้นะครับนี่เป็นโลหะเปียกทองคำแท้นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสี่ ไปกันต่อนะครับกับองค์ที่สามสิบห้าก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับ นี่นะครับเนื้อโลหะผสมเช่นกันนะครับผิวออกส่างเงินนะครับนี่นะครับ โบราณนะครับนี่สมัยก่อนเชื่อมติดอย่างนี้เลยนะครับเขาคล้องแบบนี้เลยนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบห้านะครับรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับ เก่ามาก องค์ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบหกก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับนิยมนะครับนี่อันนี้เหมือนจะเป็นลง ลงรักมานะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะครับวัดเกตลงรักมานะครับนี่นะครับเจ็ดชั้นนิยมนะครับ อ่าดูด้านหลังนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่สามสิบหก ต่อไปครับสามสิบเจ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่สภาพผ่านการใช้มานิดนึงนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับผมองค์ที่สามสิบแปดก็จะเป็นจอบใหญ่นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปดนี่เนื้อนะครับดูเนื้อโลหะนะครับ ปึ๊กๆนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบแปดแล้วนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบเก้านะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้นะครับ องค์ที่สามสิบเก้านะครับ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เลี่ยมเลนโบราณนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบเก้าต่อไปครับสี่สิบนะครับ เอาเป็นหลวงปู่สุขนะครับ ปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ นี่มีสามองค์นะครับ เป็นเนื้อชินนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับ อ่า นี่อยู่ในหนึ่งชุดเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบเอ็ดก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับสี่สิบเอ็ดนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูเนื้อนะครับ อ่า เรามาดูเนื้อสมเด็จกันต้องซูมให้นิดนึงนะครับ เพราะราคาสามร้อยเราก็จะแบบ อ่า นี่นะครับ นิดนึง อ่า องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสองนะครับ เอาเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่นนะครับ ใช่ปะถ้าจำไม่จำไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะ เป็นเหรียญเปียกทองคำนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขุนแผนใบพุทราเนื้อชินเงินนะครับ นี่นานๆจะเจอเนื้อชินเงินนะครับ ใบพุทรานะครับ ขุนแผนใบพุทรานะครับ เนื้อชินเงินนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ รุ่นแรกนะครับ นี่ผ่านการใช้มาเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบห้านะครับ องค์ที่สี่สิบห้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เนื้อปากก้าลงยาสีฟ้านะครับ อ่า องค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบหกนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเท่านะครับ เนื้อทองแดงนะครับ กระไหลทองนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบหก องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ โอ้นี่ดีกว่า วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับ เอาวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ให้ดูนะครับ อ่า วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ด นี่เป็นไงเนื้อนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สี่สิบแปดนะครับ อ่า วัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับ นี่นะครับ วัดระฆังพิมพ์เจดีใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบแปดนะครับ วัดระฆังพิมพ์เจดีใหญ่นี่มวลสารนะครับ นี่ปึกๆเลยองค์นี้นะครับ องค์ที่สี่สิบแปดนะครับวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ใหญ่ องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเก้านะครับก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบนะครับก็จะเป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ อ่าองค์ละสามร้อยนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับจัดส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับทักทายกันมาได้เลยนะครับ อ่าไปกันต่อนะครับกับองค์ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับนี่เป็นพระกุเช่นกันนะครับเนื้อชินสนิมแดงนะครับ ไม่รู้ที่ไหนนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบสองนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น อกเรานะครับอกเรานะครับ อ่าเขาเรียกว่าเป็นหน้าโบสถ์วิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับอกเรานะครับหล่อโบราณน่าจะ น่าจะยุคเดียวกับอินโดจีนนะครับหรือไม่ก็สองพันห้าร้อยนะครับอ่าองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสองนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบสามก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่แพ้วนะครับเหรียญเสมาหลวงปู่แพ้วลงยานะครับ เหนือดวงนะครับเหรียญเสมาเหนือดวงหลวงปู่แพ้วนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสี่นะครับ ก็จะเป็นขุนแผนบ้านกลางนะครับนี่นะครับเนื้อดินนะครับโอ้โหพระขุนแผนกรุบ้านกลางพิมพ์ใหญ่เนื้อดินนะครับ สวยงามมากๆนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสี่นะครับ เลี่ยมเก่าๆวินเทจเลยนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบห้าก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับสำริดกับเงินนะครับ นี่เป็นเนื้อสำริดกับเงินนะครับสายเพื่อนบ้านเรานะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบห้า นี่เป็นไงจุกๆนะครับ นี่สำริดนะครับออกอมเขียวออกเงินเงินนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบหกนะครับ อ่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับขี้ตาสามชายนะครับมีแร่เหล็กน้ำพีนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบหกนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเหรียญเปียกทองคำแท้นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดอ่าวัดระฆังฐานแซมนะครับ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปดนะครับ นี่ สวยๆเลย <coughs> อ่าต่อไปครับ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า ขอเป็นปิดตานะครับนี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ นี่นะเนื้อโลหะผสมนะครับไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับเก่าๆนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบก็จะเป็นเบี้ยแก้นะครับนี่ไม่รู้ที่เช่นกันนะครับลักเก่าๆนะครับดูนะครับนี่แตกเลยนะครับสวยงามนะครับ ความเก่านะครับนี่มีลูกสะกดตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าองค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบนะครับ ประหลอดไม่มีแล้วนะครับประหลอดไม่มีนะครับอ่าองค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบนะครับ เบี้ยแก้นะครับต่อไปครับองค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นพระกิ่งพรมน้ำมนต์นะครับหลวงพ่อเขียนนะครับ ดูเนื้อนะครับนี่เนื้อเก่ามากนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับพระกิ่งนะครับหลวงพ่อเขียนนะครับกิ่งพรมน้ำมนต์นะครับ ให้ดูเนื้อนะครับนี่เก่ามาก องค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ อ่านี่เดี๋ยวยาวๆเลยพ่อแดงมีสองสีนะครับอ่าหกสิบหกสิบสองนะครับนี่นะครับเหรียญพ่อแดงเปียกทองคำนะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบสองนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับหกสิบสาม หกสิบสี่ก็จะเป็นลงยานะครับสีฟ้านะครับอ่าหกสิบสามนะครับเนื้อปากกาลงยาสีฟ้านะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบสามจัดไปเลยนะครับต่อไปองค์นี้องค์ที่หกสิบสี่นะครับนี่เหรียญพ่อแดงนะครับ องค์ละสามร้อยนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับจัดส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบห้านะครับขอเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะครับนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะครับ เนื้อมันมากนะครับสภาพแบบโอ้โหองค์นี้องค์ที่หกสิบห้านะครับนี่เหรียญเก่าๆหลวงพ่อจันทร์นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบหกนะครับ นี่ดีกว่าหลวงพ่อเนียมนะครับเนื้อตะกั่วนะครับพิมพ์สองหน้านะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์เจดีนะครับ นี่ไอ้เกศบัวตูมมั้งวะน่าจะเกศบัวตูมนะครับนี่นะครับวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมมั้งองค์เนี้ย อ่าองค์นี้องค์ที่หกสิบเจ็ดนะครับนี่นะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับดูเนื้อนะครับ ไขเป็นเทียนไขเลยนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบแปดนะครับอ่าวัดเกตเจ็ดชั้นนิยมนะครับ ตลับหลังตันเช่นกันนะครับตลับหลังตันนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบแปดนะครับ นี่นะครับวัดเกตเจ็ดชั้นนิยมนะครับตลับหลังตันนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบแปด องค์ต่อไปครับผมองค์ที่หกสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับปีหนึ่งสองนะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดสิบนะครับก็จะเป็นพระกุหูยาเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบ พระบ้านนี้เขาเลี่ยมทองหลายองค์นะเนี่ยเขาแกะทองขาย ต่อไปครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับนี่ดีกว่าหลวงพ่อทานะครับรุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับมันๆนะครับนี่เจ็ดสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบสองก็จะเป็นพระปิดตาพังพการนะครับ เป็นเนื้อเปียกทองคำแท้นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสอง องค์ต่อไปครับ เจ็ดสิบสามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อปากกาลงยาสีฟ้านะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสาม ไปกันต่อกับองค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับ นี่ดีกว่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ต่อดีกว่านี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ดูเนื้อนะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่เจ็ดสิบสี่ดูเนื้อ โอ้โห ต่อไปเจ็ดสิบห้า เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญเสมานะครับสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้านะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับอ่ะเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ อ่ามีให้เลือกสององค์อีกแล้วนะครับนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับ อ่าองค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นลงยานะครับนี่นะครับลงยาสีเขียวนะครับ อ่าองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะครับจัดไปครับต่อไปครับเจ็ดสิบแปดนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นพระนาคปกนะครับ เจ้าคุณศรีสนนะครับวัดสุทัศน์นะครับสองสี่กว่านะครับสองสี่แปดห้าแปดหกมาเรื่อยมานะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมเก่ามากๆนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบแปดนะครับ ต่อไปครับ เจ็ดสิบเก้านะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเหรียญเปียกทองคำแท้นะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบอ่ะอันนี้น่าจะเป็นเดือยงูเหลือมหรือว่าเล็บอะไรไม่รู้นะครับนี่ มาแบบนี้เลยนะครับไม่รู้อะไรนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ อ่า นี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ นี่ใครชอบนะครับจัดไปนะครับพระสวยงามมากๆนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสองนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมลงยานะครับนี่เป็นเหรียญเปียกทองคำแท้เช่นกันนะครับ นี่ออกเจ้าวาดวัดสะพานสูงองค์เก่านะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบสามนะครับ ขอเป็นสมเด็จจิตรลดานะครับนี่ไม่มีกล่องนะครับสมเด็จจิตรลดานะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อโลหะเปียกทองคำแท้เช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดสิบสี่นะครับอ่าเอาวัดระฆังพิมพ์ใหญ่กันต่อนะครับตลับหลังตันนะครับนี่ องค์นี้นะครับองค์ที่แปดสิบสี่นะครับนี่นะครับ โอ้เนื้อก็โอเคเลยนะเนี่ย ตลับหลังตันด้วยนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่ องค์ต่อไปครับแปดสิบห้านะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบห้านะครับ นี่เป็นไงเนื้อปึกๆอ่า องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบหกนะครับ นี่นะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อไปนะครับรุ่นแรกนะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับดูนะครับสภาพนะครับ ผ่านการใช้มานิดนึงนะครับดูผิวนะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบหกนะครับเนื้อเนื้อจะจัดเลยนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดสิบเจ็ดก็จะเป็นสมเด็จวังหน้านะครับเป็นหินสีแดงนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเจ็ดนะครับสมเด็จวังหน้าหินสีแดงนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบแปดนะครับ แปดสิบแปดอ่าเหรียญหลวงพ่อจงลงยาดีกว่านะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบแปดนะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับลงยานะครับหลวงพ่อจงนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญชินราชนะครับ กระไหล่ทองนะครับ หลังตัวหนังสือสามแถวนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบนะครับอ่าพระกุเช่นกันนะครับนี่เนื้อชินเงินนะครับไม่รู้ว่ากุอะไรนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบองค์ละสามร้อยบาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมต่อไปเก้าสิบเอ็ดก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเอ็ดมีแร่เหล็กน้ำพีนะครับนี่แร่เหล็กน้ำพีตรงหัวเลยนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบสองก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดศูนย์ห้านะครับเปียกทองคำแท้เช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบสามนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่ออะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยหลวงพ่ออะไรวะเนี่ยคล้ายๆหลวงปู่ทวดนะแต่ไม่รู้ออกวัดอะไรนะครับเป็นหน้ากากกระไหล่เงินนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบสามนะครับนี่นะครับ วาสนาดีอะไรเหรียญเหรียญโง่เฮงเหรอเหรียญโง่เฮงนะครับอ่าองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสาม องค์ต่อไปครับผม องค์ที่เก้าสิบสี่นะครับอ่าสมเด็จวัดเกตหกชั้นนะครับแขนหักศอกนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบสี่นะครับ นี่โหโอ้โหมวลสารเยอะดีจังเลยองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสี่นะครับองค์นี้ องค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้าสิบห้านะครับเอายักษ์วัดละมุดนะครับนี่ยักษ์วัดละมุดนะครับเนื้อตะกั่วนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบห้า องค์ต่อไปครับเก้าสิบหกอ่าเรียมวินเทจเหมือนกันนะครับ เป็นพระมเหสวนนะครับเนื้อชินเงินนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับเปียกทองคำแท้นะครับนี่ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับเก้าสิบแปดนะครับ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อดินนะครับนี่นะครับ ด้านหลังมีลงรักน้ำเกี้ยงนะครับนี่ไอ้ด้านหน้ามีลงรักน้ำเกี้ยงนะครับ นี่เนื้อดินนะครับไม่ค่อยได้เจอนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบแปดต่อไปครับเก้าสิบเก้าอ่ะชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งมีอีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเก้า อ่าองค์ต่อไปองค์ที่หนึ่งร้อยนะครับอ่าก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่ศุกร์นะครับนี่นะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับองค์ละสามร้อยนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวตอนเย็นนะครับอ่าตอนเย็นเดี๋ยวมีอีกนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับสวัสดีครับ